เฟนครับ Official
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมทำคลิปแปลงร่างเป็นนางเงือกเว้ยทุกคนเป็นเป็นนางเงือกแล้วตัวเนี้ยทุกคนดูดิเป็นเป็นนางเงือกเออทุกคนนางเงือกแบบสวยหรูเลยทุกคนก็มองให้มันสวยแล้วกันนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแกล้งม้าโพนี่ไว้ทุกคนก็ม้าโพนี่ก็ไม่ใช่ไหนใครเราก็เป็นโกคิมโกไข่เลยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เป็นจะแบบทำ story นิดหน่อยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเห็นไอ้คิมมันจะเรียนแปลงร่างเป็นม้าโพนี่เกย์อะไรไม่รู้ทุกคนผมจะมาช่วยเหลือมันสักนิดหน่อยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่า
เฟนครับ Official
เฮ้ย ฉันมาเกิดที่ไหนเนี่ย อุ้ยทำไมมันเป็นงี้มีอินทรีมีแมงอ่าสักอย่างอุ้ยฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันมาที่นี่ได้ยังไงทำไมฉันต้องเกิดที่นี่ฉันไม่มีอะไรเลยแล้วทำไมจะจะจะตัวฉันไปอย่างนี้ทำไมทำไม ทำไม โอ้ยจะจมน้ำจะจมน้ำอืมแมงอะไร อะไร ปลาเหรอ
แมงแกงอะแมงแกงอะเฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย
อุ้ยจม เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แกเป็นใคร
เฮ้ย
ฉันคือนางเงือกแกเป็นใคร
เฮ้ย เฮ้ยฉันหลงทางมาฉันฉันฉันเป็นโพนี่เพกาซัส
โพนี่โพนี่อย่างนั้นเหรอ ทำไมโพนี่เสียงได้แปลกๆเสียงได้เหมือนเกย์เลยอะ
เจ้าเจ้าฉันฉันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วทำไมทำไม
แกเป็นโพนี่เกย์อย่างนั้นเหรอ
ไม่
อืม ยีโพนี่เกย์เฮ้อส่วนฉันเป็นนางเงือกอะนะนางเงือกหญิงสาวสวยงามฉันสวยไหม ฉันสวยไหมอีโพนี่
สวยครับสวยสวยเธอสวยจังเลยอ๋ออ๋อ
อีฮา หยอกฉันหยอกเล่น แกอยากไปไหนหรอแกบอกฉันมาสิ
ฉันอยากออกไปจากเกาะ
ออกจากไปก็อยาก
เกาะนี้มันมันมันมีมันไม่มีอะไรเลยแล้วมันมีแต่สิ่งประหลาดประหลาดรู้นี่สิ
เออ
มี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 อีดอกอะไรไม่รู้พูดไม่ได้แล้วก็มีมี
อยากออก ซีบ้า
มีคนถูกมีคนถูกแช่แข็งซีบ้าแช่แข็ง
ดิดอีดซีบ้า ใช่หรอ เออการเอานี้ดีกว่าฉันจะพาแกออกไปจากเกาะนี้แต่แกต้องบอกว่าบอกว่าฉันรักในหลวงบอกซะ ฉันสามารถ
ฉันรักผีปังกร
<laughs> ฉันสามารถเสกเรือได้แกนับสามสองหนึ่งสิ
สามสองหนึ่ง
ครับ
เย ส
Let's go bro
อ้าว
Let's go bro ทำไมแกต้องใส่ตูดด้วยล่ะ
ไปเลยไปเลยบึนบึนฮะ
ทำไมแกต้องใส่ตูดด้วย
ฉันไม่ได้ขายนะ
จะขายมันทำไมแกต้องใส่ตูดฉันไม่ได้บอกว่าแกขาย
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้
อ๋ออันนี้คือ
รัสเซียเหรอรัสเซียยูเครนโอ้โห
ยูเครนกับรัสเซีย ใช่ แล้วอย่าไปยุ่งกับเขานะตอนนี้ช่วงนี้เขากำลังรบกันอยู่อ่ะเออ เฮ้ยแต่แกระวังโดนผลักตกน้ำนะ
น่าจะ
<laughs> ไม่ใช่
เออ
เฮ้ยแกไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเค
อือหือ อือหือเฮ้ยเฮ้ยเอาทำไมเอาแกขี้แกคลอดลูกเหรอแกคลอดลูก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฉันไม่รู้ฉันไม่รู้
เอาอีดอกนี่มันคลอดลูกนี่
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู
โอ้โห้ ดังปรึ๊ดเลยเมื่อกี้เนี้ย ฉันว่านะ
เรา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 น่าจะไปสวัสดีเอ่อท่านประธานาธิบดีรัสเซียนะ
โอ้โหฉันว่าตอนเนี้ยแกอาจจะท้องอาจจะโดนคำสาปของฉีมู
ไม่
นี่ไง
ไม่
มาอีกตัวแล้ว
คำศัพท์จากประเทศจีนมาได้ไง
ใช่แน่นอนอยู่แล้วแกต้องขับขับออกจากเกาะนี้ก็คือเกาะแกะนี่เองแหละฮ่าฮ่าฮ่า thank for watching ฮ่าฮ่าฮ่า
วัจีดา
เอางี้ดีกว่าฉันมีเกมสนุกสนุกมาให้แกเล่นด้วยแหละ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักใครเอา
ฉันฉันจะให้ฉันจะให้แกเรียนเสียงธรรมชาติโอเคไหม ฉันจะพูดว่าให้แกแบบสมมติเสียงรถอ่ะแกต้องทำเสียงรถอ่ะไงลองพูดดิเสียงรถ
เร่ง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  เร่ง
<laughs> เสียงหมาหอน
เอาโอ้
เสียงคนร้องเพลง เอะเอะ
ว่าดูจุดอาบเรบเรบอะไรเดี๋ยว ว่าเอเอว่าเอเอว่าเอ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 ว่าเอเอว่าเอเอว่าเอเอ
พอก่อนดีกว่าจะ
ปามามาปามามาปามา
ฉันว่าจะพอแล้วล่ะ
ปาบเรบเรบเรเดว่าเอเอว่าเอ ว่าเอ
แกต้องพูดลำเนียงสำเนียง thank for watching วอ เอ
Thank for watching นะ
วอเอเอ
ว่าเอเอ
วอเอเอแบบ thank for watching
watching ว่าเอเอ What video show what video thank for watching ว่าเอเอเอว่าเอเอเอว่าเอเอเอ
พอก่อนดีกว่าฉันว่าแกน่าจะเป็นโรคประสาทนะเนี่ย
เอ เอเอแต่พอว่าแต่พอว่าแต่พอว่าชีเอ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 
โอ้โหโหโหอันนี้น่าจะอ้าว แกนี่มันตายโง่จริงๆเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอางี้ดีกว่าแกอยากไปเกาะหัวกะโหลกไหม ฉันเป็นนางเงือก
อ่ะจับไปก็ได้
ฉันเป็นนางเงือกแต่ฉันสามารถเดินบนบกได้เพราะฉันมีหางที่แข็งแรงฮ่าฮ่าฮ่าเพราะฉันคือเทพศาสดาแห่งแตงอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่า Thank for watching นะ
อือหือนี่แกต้องมาตรงนี้เหรอเออโซมีเหลา you know โซมีเหลา
ไอโชมีหลาว โช
เออ
โชมีมียายาย
วัดทำไมแกเป็นคนทะลึ่งอย่างนี้ล่ะฉันจะ
อุ้ยอุ้ย นั่นไม่ได้พูด
คำสาปให้แกเป็นอะโรคซึมบ้าเวฮ่าฮ่าแก
เมื่อกี้ เสียง ว่า ที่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 มันไม่ที่มันอยู่ในไลออนคิงใช่ไหมอะโลกซิมซึมบ้า
ไม่ไม่นั้นมัน ฮีหมาจริงกว้างหัวใจเธอ ฮ่าฮ่าฮ่า story แห่งเนี้ยมัน story ของลิงกี้หุยแห่งซีหมาโต แกบางอาจจะมาเป็นหลีหาให้ข้าเหรอฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรอะไร
เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้
เฮ้ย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 
ก็จะมีประมาณแบบว่าสองขีบนะครับผมเย่เย่ไปไง
อะไรอะไร
ฉันอ่ะจะสอนแกพูดคำสุภาพเรียบร้อยโอเคไหมแกลองพูดว่าสวัสดีค่ะสิ หือแกลองบอกดิว่า ฉีโส
เจ็บใจ คนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปรให้มันวอดวาย
อ้าว ฉันเล่นเกมนี้ต่อดีกว่าฉันจะเล่นเกมนี้ต่อนะท้ายเสียงอะโอเคไหม
ได้เลยได้เลย
เสียงปืน
ปืน
ฟู sniper rifle
คิดไม่ออก ฟังฟังฟังต้องได้ยินเสียงก่อนลืม
ได้ยินเสียงก่อนเหรอกันแกทีพีมาหาข้าแล้วปืนมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยแกจำปืนได้ไหม
ทะเล อยู่ตรงช่องสล็อต ของที่มันเป็นพวกแอฟริกา
นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า
โอ้ชิบหาย
<laughs> อย่างนี้เหรอ
พี่บูม
โซบีหลาแกต้องพูดว่าโซบีหลาสิ
โซวิยา
โอ้โห โหนี่ฉันฉันช่วยแกเลยเนี่ยฉันช่วยแกเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอหมาโง่
ปอมามาปอมาปอดีปอดีบออะไร
โว้ยเอางี้ดีกว่าเราจะมาจัดเลี้ยงเวทีแห่งสวนสนุกกัน ฉันจะจัดคอนเสิร์ตในเกม
ได้เลยโอเคอายุเลยดี
นี่ไงฉันสร้างเวทีให้ฉันจะสาปให้แกเป็น game mode หนึ่งโอเคไหม
โอเคได้เลย
game mode หนึ่ง at A ปั๊บปั๊บนี่ไงคำสาปฉันนี่คือเวทีคอนเสิร์ตของเรา นี่นี่นี่คือเวทีคอนเสิร์ต
ไหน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 
นี่นี่นี่
อยู่ไหน
นี่ไงไอ้โง่เว้ยฉันขอโทษ
ไปดิที่พี่ไปดิฉันไม่ได้อยู่ด้วย
นี่ไงล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้คือคอนเสิร์ตของเรา
มีมีไฟมีไฟผับไหมมีไฟผับไหม
ไฟผับเหรอไม่มีมีแต่ไฟฉายอะนะ
โอ้นี่อยากเต้นตุ๊ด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 
ตื้อๆอย่างนั้นเหรอ แกไปเต้นตื้อๆให้พ่อแกดูเหอะ
โอ้โห
ใช่แล้วเพราะเนี่ยคือสำเนียงจากไรมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวฮ่าฮ่าฮ่า
วันไก่เยสับประตูสับ
นี่แกถอยฉันแป๊บนึงนะ นี่ยังไงล่ะ
เย้มีกล่องทูดด้วย
นี่นี่โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหม
ได้เลยได้เลย
โอเคแกเริ่มก่อนเลยบอบดี้บัลเลอร์อะไรแดดอะไรนะ
โอเคอายุ ready
Let's go
ว่าประเดประเดปาแต่แดดว่าเอเอว่าเอเอว่าเอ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 ว่าเอเอว่าเอเอฟามามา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 ว่าเดปะเดแดดว่าเอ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 
ว้าวว้าว
ที่ชูว่า Look at me, look at me, look at you, look at me, look at you, look at me, look at me,
ต้องร้องเพลงอะไรนะต้องร้องเพลงอะไรด้วยนะ
เพลงอะไรวะ
เอ๊ะอะไรวะอะไรวะ ร้องร้องไงมันร้องไงนะ
วันนี้ไม่ชนบอบดีบดีบาเลเดว่าเอเอเอว่าเอเอเอว่าเอเอเอว่าฟอมามาฟอ ว่าบดีบดีบาเลเด อุ้ยเหี้ย
เสียงเสียงเสียงปืน
แป้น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 
เสียงเสียง เสียงช้างร้องไงคิม
แป้นแป้น
เสียงเสียงคือ sniper ดังไง
ปึ้ม
ตุบมือพอง ไอ้สัสเอ้ย
เนี่ยปึ้ม
ตุบมือพองพอง
ปึ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเสียงปืนดิ ไหนยิงดิ
นะอ้าว
อุ้ยช้างมันร้อง ร้องเสียงดังไงนะคิม
ปึ้ม